สวัสดีครับคลิปนี้เราจะมาเปิดกลุ่พระเครื่องของอาจารย์สุรพล ศาลไม้สัก ที่มีพระเครื่องเรียกว่าบานตะไทยถ้าใครได้สัมผัสเห็นแล้วเนี่ยจะคิดว่าอาจารย์มีโรงงาน เป็นคนขุดกุเองและเป็นงานท่าพระจันทร์
เออ
อาจารย์ ไอ้ข้อคิดอย่างนี้มันยังไงเนี่ยเล่าให้ฟังหน่อยนี่ตั้งแต่ออกกลุ่มาเนี่ยตั้งแต่ออกคลิปมาเนี่ยตั้งแต่เปิดกลุ่อาจารย์เนี่ย
ก็มีคนตั้งให้ผมเป็นเจ้าของโรงงานอยู่อยุธยา
เจ้าของโรงงานอยู่อยุธยา
มีเจ้าของ
แผงพระอยู่
ขายแผงพระอยู่ท่าพระจันทร์
ท่าพระจันทร์โอเค
โอ้เขาแต่งตั้งให้เรียบร้อยรวยโอ้ถ้ามีผมมีจริงก็รวยตายรวยตายห่า
รวยเลย รวยเลย ถ้ามีโรงงานอยู่อยุธยารวยแล้ว
รวยแล้ว
ถ้ามีแผงพระที่ท่าพระจันทร์
ผมปลอมทุกชนิดเลย
รวยแล้วอาจารย์เก็บพระเนี่ยโอเคที่มาโชว์ก่อนเป็นพระอะไรบ้าง
วันนี้ ได้เอา
พระร่วง
พระร่วงรางปืน
หลังลาง
ห
ลายผ้า
ลังลายผ้ากับหลังรางปืน
มาโชว์
มาโชว์ให้ดูว่าเนี่ย
ครับ
นี่เป็นชิ้นเงินนะ
ครับเนื้อชิ้นเงิน
เนื้อชิ้นเงิน ซึ่ง ปกติเขาจะเป็นตะกั่ว
ครับ
สนิมแดงแต่นี่เป็นเนื้อชิ้นเงินแท้ๆ
ครับ ครับ
เป็นเงินเลยนะ
ครับ
ส่วนอันนี้ก็เรียกทุ่งเข็มข้างหลังมีเข็ม
ครับ
นี่ของสุพรรณบุรี
ครับ
นี่ของสุพรรณนะ
ครับ
อันนี้เขาเรียกฝักดาบ เนี่ย
อะไร
ฝักดาบมันเหมือน ฝักดาบอ่ะ
เหมือนฝักดาบ
เขาเรียกฝักดาบ
อ๋ออ๋อเหมือนฝักดาบ
เนี่ยเหมือนฝักดาบเขาเรียกฝักดาบ
ครับผมนี่นะครับโค้งเหมือนฝักดาบ
ก็เหมือนฝักดาบ
ถ้าเป็นปกติจะเป็นอย่างนี้
ใช่
ครับโค้งเหมือนฝักดาบ
ครับ
อาจารย์ได้พระมาจากไหนส่วนใหญ่เนี่ยพวกเนี้ยไปขุดเองหรือไปได้พระพวกมา
อันนี้ไม่ได้ขุดอันนี้ ไปตามมาได้
ไปตามมาได้
คือ เขาว่าบอกก็ไปดูก็
ครับ
เมื่อหามวลสารมันใช่
ครับ
ชิ้นเงินแท้ๆแน่นอนแล้วพลังมันมีก็เอาเข้ามาหมดเลย
ครับ เอาของมาหมดเลยเหรอ
เอาเข้ามา
อาจารย์เคยมาซื้อพระกุทีหนึ่งเยอะขนาดไหน ที่ตำนานของอาจารย์เคยซื้อ16 ล้านเหรอ
16 ล้านสูงสุดแล้ว เพราะมัน ต้องใช้คนถึง4 คนนะ
ต้องใช้คนซื้อคนเช่า
แต่ก็หลังจากนั้นมามันก็เป็นล้านอ่ะแต่ว่ามันไม่ต้องถึงขนาด
จะน้อยน้อยองค์
น้อยองค์
ถ้าน้อยองค์เป็นล้านไม่ต้องเช่าใครไม่ต้อง
ไม่ต้องเอาใครมาหุ้น
เอาใครมาหุ้นแต่ถ้าเยอะๆนี่
มันต้องมา
เขาต้องการขายทั้งหมดเขาไม่ขอแบ่ง
ใช่เขาไม่ขายน้อย
เขาไม่ขายน้อย
ถ้าขายน้อยราคาแพงอีกราคาหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราก็เอาถูกแต่เยอะดีกว่าไหม
ครับ อาจารย์พุทธคุณพระเหล่านี้เนี่ยเขาว่ากันไงกัน
กันปืนเหนียวสุดๆความเหนียวไม่ต้องห่วง
เหนียวสุดๆเหรอ
แล้วก็ห้อยเนี่ยนะ
ครับ
วาจาสิทธิ์อีกต่างหาก
เอ้า
อย่าไปแช่งใครด่าไป
คนห้อย ถ้าแฝนพระล่วงละไปละ <coughs> ไปว่าใคร
ไม่ดี
ไม่ดีจำไว้นะครับคนที่แฝนพระร่วง
ครับ เพราะว่าพระร่วงเนี่ยปากศักดิ์สิทธิ์
โอ้ยอย่างนั้น
วาจาศักดิ์สิทธิ์
อาจารย์ถือเลย
ขอม
อาจารย์ถือเลย อาจาร
<laughs>
ย์ถือเลยอ่ะพรุ่งนี้หวยออกพูดดิ
พรุ่งนี้หวยออกให้ถูกรางวัลที่หนึ่ง
โอเค
<laughs>
<laughs> นี่นะครับอาจารย์ปากพระร่วง
นี่นะ เพราะอะไรรู้ไหม
ครับ
ท่านนั่งอยู่
ครับ
ขอมมันจะขึ้นมาทำร้ายท่านโผล่มาครึ่งตัวท่านมึงหยุดอยู่ตรงนั้นเลยมันก็เลยหยุดอยู่แค่นั้นขึ้นมาไม่ได้
ครับนี่คือวาจาสิทธิ์ของพระร่วง
ใช่ใช่ใช่ เพราะถึงว่าวาจาสิทธิ์
ครับ
ร่วง
ผมได้วาจาสิทธิ์จากอาจารย์แล้วนะ แฟนพระร่วงเมื่อกี้นี้ผมใช้ได้เลยนะผมใช้ในทางบวก
นั่นแหละ เราไม่ได้ใช้ทางลบอย่างกันใช้ในทาง้ถูกหวย
ชาง จะถูกหวยเลย อาจารย์ครับมีพระเยอะๆอย่างเงี้ยอาจารย์ มันก็มีคนบอกตีเก๊ ทุกที่แหละครับผมไปสัมภาษณ์ใครมาเนี่ยทุกคนก็จะบอกว่าเก๊เก๊เก๊
ก็ปล่อยเขา ก็ปล่อยเขา
เพราะเขามีหรือไม่มี
เพราะเขาไม่มีหนึ่งสอง ที่เขาบอกว่า TraiThep ไปสัมภาษณ์ทุกคนเลย ตั้งแต่
เก๊หมดเลย
เก้หมดทุกเจ้า
เออใช่ คือผมกลายเป็นช่องรายการพระเก๊ไปหมดเลย
นี่ ใช่ใช่กลายเป็นช่องคาแกแล้วก็ ที่เขา ลงกันแล้วมีอยู่คนหนึ่งที่เขาว่า
อ่า
โอ้ช่องอาจารย์เก้หมด2 วันลบเลยที่ใครรายงานไม่รู้บอกว่า
อ่า อ่า
เฮ้ยอย่างนั้นลูกพี่มันก็เกด้วยเนี่ย
อ๋อ ใช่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 
ใช่ไหม
ใช่ผมสัมภาษณ์ทุกคนทุกกลุ่ม มันบอกเก๊ทั้งช่อง
ใช่
แสดงว่าไอ้คนที่ผมมาส่งสัมภาษณ์นี่ทั้งประเทศเก๊หมด
แกทั้งหมด
เก๊ทั้งหมด
ลูกพี่มันก็เกไง
ลูกพี่เขาก็เก๊รีบลบเลย
<laughs> รีบรู้
อันนั้นผมจำได้ผมเลยบอกว่าเนี่ยลูกพี่มันพวกมันเก๊หมดกัน
ใช่
แสดงว่าในประเทศนี้ไม่มีใครเล่นพระเก๊ไม่มีใครเล่นพระแท้เลย
ไม่มีกัน แม่งเกทั้งหมด
เอาละเสมอกัน
ใช่ป่ะ
ครับ คือพระเก๊แท้เนี่ยมันอยู่ที่คน
ใช่
ว่าใครจะเล่นแต่จริงๆมันต้องอยู่ที่พระ
มันอยู่ที่พระแท้ไม่แท้เนี่ยมันอยู่ที่พระ
ครับ
แต่ไอ้คนน่ะคนเฮี้ยไปบอกว่าพระเขาแท้เป็นแบบพระแก้
คือก็ธรรมดาดิจ้ะ
มัน
คนขายของ คนธรรมดาของคนขายของ มันต้องบอกของคนอื่นไม่ดีตลอด
แต่ว่าอย่าลืมว่า ผลกรรมมันมีนะ
ครับ
ผลกรรมมันมีคนดีตอนนี้
ครับ ครับ
แต่คุณจะเป็นลำบากตอนหลัง
ครับ
เพราะว่าพอเขารู้ว่าคุณไปต้มเขากินเขาก็แช่งชักหักกระดูก
การแช่งนี่เป็นเรื่องเลวร้ายเป็นเรื่องยิ่งใหญ่นะครับอย่ามองว่าเป็นเรื่องสนุกสนานนะครับ
ใช่ ใช่ใช่ใช่
ถ้าใครขายพระเก๊พระอะไรเนี่ย อาจารย์ พระเก๊หรือแท้เนี่ย เซียนหลายคนบอกว่าอยู่ที่ปากมัน
ใช่
ทำไม
ก็มันบอกว่า <laughs> มันบอกว่า
<laughs>
มันจะแท้ตายหามันบอกแกมันต้องแก้ตามมันอ่ะ
ถ้าพระแท้มันบอกว่าเก๊ก็ต้องเก๊แต่ถ้าพระปลอมมันบอกแท้ก็ต้องแท้
แต่ก็ต้องแท้ก็พระปลอมก็ของพวกมันไง
คือเรื่องพระเก๊แท้นี่ไม่มีข้อยุติ
โอ้ยาก
ยากอาจารย์
แต่เดี๋ยวนี้ได้แล้วเมื่อก่อนนี้ยากเพราะอะไรไม่มีเครื่องพิสูจน์ เดี๋ยวนี้มีเครื่องแยก
เดี๋ยวนี้ มวลสาร
มวลสาร
อาจารย์เชื่อไหม
เชื้อ
อาจารย์ในฐานะทำโรงกลึงมาเนี่ย อาจารย์เชื่อไหมว่าไอ้อย่างเงี้ย
ธรรมดา
มันเข้าเครื่องเนี่ยมันจะบอกได้หมดว่ามีอะไร
ได้เพราะว่าเขาจะแยกเลย ในเครื่องมันจะบอกว่า คุณจะมีทองเหลืองกี่เปอร์เซ็นต์คุณจะมี ตะกั่วกี่เปอร์เซ็นต์คุณจะมีนิกเกิลกี่เปอร์เซ็นต์คุณจะมีทองแดงกี่เปอร์เซ็นต์
อันนี้เครื่องมันบอกได้
เขาจะ ได้
อย่างนี้ก็สบายเลยเด้
เพราะมันเนี่ย ก็บอกแล้ว
ไอ้พวกเก๊นี่ลำบากเลยเด้
ต่อไปพวกขายพระเก๊ขายไม่ได้เชื่อผมดิ ไอ้พวกที่บอกว่า แท้เก๊อยู่กับปากมันขายไม่ได้
ขายไม่ได้แล้วเพราะว่าเขาไปเอาไปคือถ้าเก๊มาเหมือนนี่ไปแยกโลหะนี่ตายเลย
ใช่
มันผสมได้ไหมอาจารย์
มันก็ผสมได้แต่ว่า
แต่ล็อตหนึ่งนี่มันไม่
ความเก่า ไม่เหมือนกัน ผิวอะทำถ้าคนเคยเล่นพระมันจะดูรู้ว่าไอ้ผิวอย่างนี้ไม่ใช่
ครับ อาจารย์กล้องพันเอ็กเครื่องวิเคราะห์แยกมวลสารเนี่ย อาจารย์เชื่อไหม
ผมเชื่อสิเพราะว่ามันสามารถ ออกมาให้เราดูได้ว่า มวลสารมันมีตัวไหนมั่ง
ครับ
มีอะไรมั่งมีแคลไซต์ขึ้นอายุถึงไหมใช่ไหมอย่างสมเด็จมันจะต้องมีพออายุมันได้มันก็ความแก่งความอะไรมันมีอ่ะ
มันเข้าเขาแล้ว
ใช่
ไอ้เครื่องเนี่ยมันไม่ได้บอกเก๊แท้แต่มันบอกว่ามวลสารข้างในมีอะไรบ้าง
ใช่ไหม มันบอก มวลสารมันมีเป็นอย่างนั้นท่านนั่นเอง เขาไม่ได้บอกว่าไอ้พระองค์นี้แท้นะ
เครื่องไม่ได้บอกนะครับคนเนี่ยมาวิเคราะห์จากเครื่องอีกทีหนึ่งว่า
ใช่ใช่
ถ้ามี1 ถึง 5เนี่ย
ใช่ใช่
มันเข้าเกณฑ์แท้
ใช่ใช่
ถ้าไม่มี เก๊
เขาก็บอกเขาก็ไม่ได้บอกว่าเก
เขาไม่ได้บอกว่าเก๊เขาบอกว่าไม่ใช่เขาบอกว่าไม่ได้มีไม่มีส่วนผสม
แต่เขา ไม่มีส่วนผสมตามที่ว่าแค่นั้นเอง
ตามสูตร อีกหน่อยเซียนลำบากเลยฉันอย่างนี้
โอ้ยต่อไปพวกนี้ต้องขอทานกิน จริงๆนะเพราะว่ามึงหลอกใครไม่ได้เลยเพราะหลอกใครไม่ได้
ครับ
ก็ไม่มีอาชีพอื่นรองรับแล้ว
ครับ
เพราะมีอาชีพอย่างเดียวคือต้มข้าวแดก
อาจารย์ คนในชมรมอื่นหมายถึงว่า เขามีอาชีพไม่ได้ขายพระส่วนใหญ่ คนที่เล่นพระที่อาจารย์สัมผัส น้อยคนที่ขายพระ
คนเล่นพระจริงๆอ่ะคนมีสตังค์ คนสะสมพระก็มีสตังค์ใช่ไหม
สร้างครับ
เขาไม่จำเป็นต้องมาขายพระ
ครับ
ถูกไหม
ครับ
เพราะฉะนั้นเขาก็ไม่ว่าเลยคุณหรอกคุณจะว่าเขาแค่เขาก็ตังของเขา
ตังของเขา
ใช่ไหม
ครับ
แล้วคุณจะแท้ก็ตังของเขา
ครับครับ
เขาไม่ได้ขายคุณนี่
ครับ
เขาบอกขายคุณเมื่อไหร่ว่าเอ้ยมึงมาซื้อพระกูแล้วกูมีพระใช่ไหมเปล่าเลย
ครับ ครับ ครับ
ทุกคนที่อย่างโกอ้วนอย่างเงี้ยมีเยอะแยะ
อ้าว
ถามทำอย่างเงี้ยโกอ้วนขายใคร
โกอ้วนเขาไม่ได้ขายไข่
อ่ะเขาว่า โอ้ยเขามีเยอะกับผมเองก็มองดูโอ้โห
อ่ะ ก็โกอ้วนมีพระเยอะแยะเขาขายใคร
เต็มเลย เขาขายใครถามคำนึงก่อนเขาขายใคร
เขาขายใครใครเดือดร้อนที่ต้องซื้อพระเขาเขาไปบรรยัติขายใคร
ใช่ใช่ ใช่
เขาไม่ได้ขายใคร
ก็
เฮ้ย
ยกตัวอย่างให้ดู
โกอ้วนนี่เขาจับพลังได้เจ๋งเหมือนกัน
เอ้ย คนนี้ใช้ได้
โกอ้วนที่เราเห็นมองเนี่ยจับพลังนี่สุดยอดนะ
ครับ
เขาใช้วิธีอะไรจับพลัง
มันก็คงจะสมาธิเหมือนผมนี่แหละ
ใช้สมาธิเหมือนกัน
ใช่มาถึงได้
ครับ
พยับก็จับได้นะพยับก็รู้นะ
ครับ
พยับชินวัตรก็รู้
ครับเฮ้ยวันนั้นได้เขาก็รู้ว่าเขาขนลุกเลยดิ
เขาจับผ้าผมขนลุกเลย
เอ้ยพยับชินวัตรได้พระองค์อะไรนะเนื้อ ไม่รู้ว่าโชว์ใครบ้าง
ไม่รู้
<laughs> ผมลืมถามว่าไปโชว์อะไรเงี้ย อาจารย์วันไหนที่อาจารย์จะจัดประกวดพระกัน
วันที่6 ธันวา ที่จะถึงอีก 2-3 เดือนเนี่ย
ครับ
ที่ห้องสแตมทองไปรษณีย์
ครับแจ้งวัฒนะ
แจ้งวัฒนะเอาเว้ย
อาจารย์จะ
เดี๋ยวรอแป๊บนึงยกพระขึ้นเก็บก่อน
ครับ อาจารย์จะจัดงานประกวดพระยังไง
ก็ วันที่6 ธันวาไง
ครับ
ที่ห้องสแตมทอง
ครับ
ไปรษณีย์แจ้งวัฒนะ
ครับ
เริ่มตั้ง6 โมงเช้า8 โมงเช้าถึง
8 โมงเช้า 6 โมงเย็น
6 โมงเย็น
ครับ
ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับ ที่มีพระแท้เอาส่ง
มาร่วมชมกัน
ถ้าท่านไม่แน่ใจก็ทำการผมตรวจเช็คได้
ครับ
อันไหนแท้ก็เข้าส่งไม่แท้ท่านก็ไม่ต้องส่ง
ครับ
เพราะเราไม่กินเงินคนเหมือนอย่างกับ ชมรมใหญ่ก็ พอคุณส่งไปบอกไม่แท้ก็เสียบัตร คุณหายไปเลย600-700
600-700
โดย ไม่ได้อะไรกลับไปเลย
ครับผม
อยู่ที่เขาบอกก็
เฮ้ย
ไม่ดีนะครับเขาก็เสียบัตร
คนติดรางวัลจะได้สมเด็จดำเหรอ พอไหมมีให้ไหม รางวัลที่หนึ่ง
ก็ได้ไม่ยาก
รางวัลที่หนึ่งสักสององค์ได้ไหมสองสามองค์
เอ้ยคนละองค์ก็เยอะก่อน
ไม่ใช่รางวัลที่หนึ่งรางวัลเดียว
ไม่ใช่ไม่ใช่เรา
เอาลงอันเดียว
รางวัล
ได้
เอาอย่างนี้แล้วกันถึงเวลานั้นพิจารณาให้กันแล้วกันมีของตอบแทน
อาจจะมีพระสมเด็จดำให้องค์หนึ่งสำหรับรางวัลที่หนึ่ง
ใช่ ใช่
เพื่อ
ไม่ยากไม่ยาก
ไม่ยากใช่ไหม
ไม่ยากไม่ยาก
ขอสมเด็จดำสักองค์เลย
ได้
ให้แฟนคลับ
ได้
ประกวด <laughs> เพราะว่าสมเด็จดำถ้าใครอยากได้สมเด็จดำไปเช่าที่วัดไหน
ได้
ไม่รู้เหมือนกัน
วัดไหนอ่ะวัดที่อาจารย์ทำบุญไปอ่ะ
อ๋อ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้นไม่ได้ว่าให้ดำนะ
วั ด
ให้ไปอะไร
ไม่ใช่ดำทั้งหมด
ให้ไปอะไร
ไอ้ดำหมดนะไปให้ดำไปทั้งหมด
เป็นสมเด็จ วันนั้นให้ดำไปหมด
พระพิทยา
พระพิธี
วัดกุฎีทอง
วัดกุฎีทอง
วัดถ้าใครอยากได้สมเด็จดำของอาจารย์
ให้ไปทำบุญทำบุญ
ไปทำบุญกับพระอาจารย์พิทยาวัดกูดีทองบางปะอิน
10,000และ 20,000
องค์ละ 20,000 หรือ 10,000 เนี่ยไปถามพระอาจารย์เอาเอง
มาหาพระอาจารย์หน่อย
เอาไปสร้างวัดวัดวัด
เอาไปสร้างวัดก็ไปหาที่นั่นเอง
ครับครับ
เออ
ครับผม ไม่ต้องมาหาที่ผมหาที่โน่นเลย
ครับ
<laughs> ง่ายๆ
แค่นี้ครับสวัสดีครับ
ครับครับ